งานออกแบบภายในสำหรับ The Precious นะคะ เรายังคงยึดถือความต้องการของผู้อยู่อาศัยเป็นหลัก โดยเราได้รังสรรค์ภาพในฝันของลูกค้าให้เป็นงานที่เกิดขึ้นจริงได้ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นบรรยากาศงานออกแบบภายในพร้อม built-in เฟอร์นิเจอร์ในสไตล์โมเดิร์น ซึ่งเราได้ดีไซน์ให้สอดรับกับความต้องการของคุณลูกค้า และรายละเอียดของเนื้องานจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ งานออกแบบภายในบ้านพักอาศัยสองชั้น ที่แบ่งสัดส่วนงานออกแบบหลักเป็นสามส่วนได้แก่ พื้นที่รับแขก พื้นที่ห้องครัว พื้นที่ห้องนอนหลัก โทนสีโดยรวม เลือกใช้เป็นสีขาว สีเทา ตัดด้วยสีของสแตนเลสแชมเปญเงา ที่ล้อเข้ากันกับสีโทนธรรมชาติของงานดีไซน์ภายนอกได้เป็นอย่างดี และโซนแรกที่แนทจะแนะนำนะคะ ก็คือโซนของห้องรับแขกค่ะ ซึ่งจุดนี้นอกจากเป็นหน้าตาของบ้านแล้ว ยังเป็นจุดประทับใจแรกของแขกผู้มาเยือนด้วย และงานดีไซน์ตัวนี้จะสอดรับกับความต้องการของคุณลูกค้ายังไงนั้น เราแบ่งเป็นจุด built-in สองจุดหลักใหญ่ๆ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยค่ะ ในส่วนแรกคือชั้นวางทีวีพร้อมตู้โชว์ที่พร้อมไปด้วยความสวยงาม และการใช้สอยที่ครบครัน ในส่วนของงานกรุผนังโดดเด่นด้วยการเลือกใช้หินเทียมลายหินอ่อน เก็บมุมด้วยคิ้วสแตนเลสสีแชมเปญเงา เสริมความหรูหราได้เป็นอย่างดี สำหรับงานออกแบบตู้โชว์เลือกใช้เป็นแบบบานปิด ด้วยวัสดุกระจกใสสีชาให้ภาพรวมดูเรียบร้อยสวยงาม มาพร้อมงานซ่อนไฟที่ช่วยส่งให้ชั้นวางของดูโดดเด่น สามารถวางของสะสมหรือของตกแต่งได้ด้วยนั่นเองค่ะ และงาน built-in จุดที่สองของโซนห้องรับแขกนะคะ เรายังมีการกรุผนังด้วยใช้ดีไซน์เป็นงานโทนสีขาวสลับกับสีดำเพื่อเพิ่มลูกเล่นให้บริเวณนี้นะคะ ถัดมาด้านหลังนะตรงนี้นะคะ จะมีงานเซาะร่องสีขาวเพิ่มลูกเล่นให้กับจุดนี้ ดูไม่น่าเบื่อไม่จำเจ และพิเศษอีกจุดหนึ่งของมุมนี้นะคะ ก็คือจะเป็นมุมที่เราดีไซน์เพิ่มในส่วนของชั้นวางของตามนี้เลยค่ะ มีงานซ่อนไฟดวงกลมเพื่อเพิ่มความสวยงามให้บริเวณนี้นั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในโซนของห้องครัวค่ะ ซึ่งเราได้ดีไซน์ออกแบบให้ออกมาเป็นในสไตล์โมเดิร์นด้วยโทนสีอ่อนนะคะ แต่รูปแบบของงาน built-in ที่นี่เราจะเลือกใช้เป็นรูปตัว L เพื่อให้สอดรับกับงานผนังของห้องครัวจุดนี้ค่ะ และจุดโซนอาหารทั้งหมดนะคะ ยังสามารถรองรับการเตรียมอาหารได้ทุกรูปแบบด้วย ในส่วนของวัสดุปูท็อปเลือกใช้เป็นหินเทียมลายหินอ่อนที่มีคุณสมบัติทนทานต่อความร้อน ทั้งสามารถทำความสะอาดได้ง่ายเก็บความเรียบร้อยด้วยคิ้วสแตนเลสสีแชมเปญเงาดูสวยงามหรูหรา พร้อมเสริมการใช้งานด้วยชั้นเก็บของติดผนัง มาพร้อมบานปิดแบบเซาะร่องมือจับ เลือกใช้เป็นวัสดุเป็นลามิเนตแบบผิวด้าน ลดรอยนิ้วมือเมื่อเราเกิดการสัมผัสบ่อยๆ นั่นเองค่ะ เสริมรายละเอียดให้บริเวณชั้นวางกระจกด้วยงานซ่อนไฟ สะดวกต่อการใช้งานและงานดีไซน์ที่ลงตัวมากยิ่งขึ้น และบริเวณชั้นเก็บของของห้องครัวจุดนี้นะคะ เราได้ design เป็นในส่วนชั้นเก็บของค่ะ ซึ่งจุดนี้เราจะ design เป็นในส่วนงานเซาะร่องมือจับ สามารถประยุกต์วางจานชามช้อนส้อมนะคะ เพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานและการเก็บที่เป็นระเบียบเรียบร้อย อีกจุดหนึ่งนะคะ จุดนี้จะเป็นงานเซาะร่องเช่นกันค่ะ แต่ว่าเราได้ design เป็นในส่วนของระบบ soft close นะคะ เพื่อยืดอายุการใช้งานของเนื้องานได้เป็นอย่างดีค่ะ และอีกจุดที่ขาดไม่ได้นะคะของบ้านหลังนี้ก็คือโซนของห้องนอนค่ะ ซึ่งจุดนี้เราได้มีการ built-in ในส่วนของโซน walk-in closet นะคะ ด้วย design ออกแบบในสไตล์โมเดิร์นนะคะ จุดพิเศษของจุดนี้เราได้ออกแบบ design เป็นรูปตัว L เพื่อให้รองรับกับพื้นที่ทั้งหมดของห้องนอนหลักนะคะ จุดนี้เราได้ design เป็นในส่วนของบานทึบเพื่อให้เก็บของใช้ให้ดูสะดวกเรียบร้อย สบายตา และเราเพิ่มลูกเล่นในส่วนของมือจับให้เป็นสแตนเลสสีแชมเปญเงาตามนี้เลย ดูดีใช่ไหมคะ และพิเศษในส่วนของตู้เสื้อผ้านี้นะคะ ยังมีอีกจุดหนึ่งที่นัทอยากแนะนำค่ะ ก็คือในส่วนของชั้นวางของตรงมุมของตู้เสื้อผ้านะคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะวางของใช้ที่สามารถหยิบใช้บ่อยๆ จุดนี้ค่อนข้างตอบโจทย์ของลูกค้าได้เลยค่ะ เมื่อเปิดมาที่ด้านในจะพบกับการแบ่งสัดส่วนการใช้งานไว้อย่างชัดเจน แบ่งเป็นชั้นโค้ง สามารถวางเสื้อผ้าที่พับเรียบร้อยแล้ว และบริเวณชั้นวางแขวนเสื้อผ้าสะดวกต่อการหยิบใช้สำหรับเสื้อผ้าตัวโปรด ที่มาพร้อมรายละเอียดกับงานซ่อนไฟ แอล อี ดี นอกจากจะเพิ่มความสะดวกในการใช้งานยังเสริมให้ตัวงาน built-in ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น และทั้งหมดนี้นะคะ คือผลงานการออกแบบภายในพร้อม บิวท์อินเฟอร์นิเจอร์ บ้านพักอาศัยสองชั้นที่ตั้งอยู่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ผลงานการสร้างสรรค์จาก The Precious ที่เราใส่ใจ ให้ทุกขั้นตอนและทุกส่วนของบ้านน่าอยู่อาศัยทุกช่วงเวลาสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจะลาจากกันไปเพื่อไม่พลาดงาน review และคอนเทนต์ดีๆจากเรา The Precious อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ช่องของเราไว้นะคะ เพื่อรับชมงานออกแบบที่มีคุณภาพจากทีมงานมืออาชีพ และสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ